สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Channel ครับลองทำดูอร่อยดีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีเมนูมานำเสนออีกเมนูหนึ่งนะคือไก่ทอดกะปินะครับ รสชาติน่าจะอร่อยนะครับเรามาลองเลยครับว่าหน้าตาเป็นแบบไหนครับ วันนี้ผมใช้ไก่เป็นไก่ปีกกลางนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย และตั้งให้สะเด็ดน้ำครับพร้อมที่จะทำการปรุงนะครับ เรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับ เราใส่เกลือก่อนครับเป็นเกลือป่นผมใช้เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ คลุกเคล้าเคล้า ให้เข้ากันนะครับ ขยำขยำเข้าไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้เกลือซึมซับเข้าไปในเนื้อไก่ครับเนื้อไก่จะได้มีรสชาตินะครับเวลาทานไปนะครับ ขยำเข้าไปครับ พอขยำได้ที่แล้วครับหลังจากนั้นเราก็ทำการนำกะปิครับวันนี้ผมใช้กะปิประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ทำการเทน้ำใส่ครับ ประมาณหนึ่ง ก็นิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะมากครับ แล้วก็ทำการ คนกะปิครับ คนให้กะปิกับน้ำเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ทำให้กะปิมันเหลวนะครับ คนไปเรื่อยครับคนจนกะปิเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นก็ทำการเทใส่ ปีกไก่ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ เทไว้หมดเลยครับ หลังจากนั้นก็ ทำการ ขยำ ให้กะปิกับเนื้อไก่อะ เข้ากันครับ ขยำไปเรื่อยๆครับ เราขยำเพื่อทำให้กะปิที่ใส่ไปเนี้ย ไปเคลือบกับเนื้อไก่ครับ ทำให้หนังไก่ มีรสชาติเวลาทานไปก็มีรสชาติกะปิติดอยู่ด้วยนะครับ หรืออาจจะเป็นการทำให้กะปิซึมซับเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ จากนั้นก็ใส่แป้งครับ วันนี้ผมใช้แป้งทอดกรอบครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นครับประมาณหนึ่งช้อนชา ครับใส่เข้าไป แล้วก็ทำการคลุกเคล้าเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขยำไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้เครื่องปรุงที่เราใส่ไป เช่นเกลือกะปิอะไรเงี้ยพริกไทยป่นเงี้ย ทำให้ซึมซับเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ ขยำไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้แป้งติดเคลือบกับ เนื้อไก่นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ทำการ ตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ทำการเทน้ำมันใส่นะครับ น้ำมันนี้เราต้องเทให้ก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับเพื่อให้ ท่วมไก่ครับแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าน้ำมันผมอาจจะ น้อยไปหน่อยนะครับ น้ำมันหมดพอดีเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ตัก แป้งทอดกรอบนะครับ แป้งทอดกรอบใส่ไปในน้ำมันนะครับ ใส่ไปในน้ำมัน ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ทำการคนครับ คนให้แป้ง เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำมันนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ ในระหว่างที่เราใส่ใส่แป้งนี้ครับเรายังไม่เปิดไฟนะครับ ยังไม่เปิดไฟ เราทำวิธีนี้เพื่อ ป้องกันเวลาทอดไปแล้ว ทำให้น้ำมันไม่กระเด็นนะครับ หรือเรานำไปใช้ทอดกับหมูสามชั้นอะไรก็ได้ครับรับรองครับว่าน้ำมัน จะไม่กระเด็นนะครับ แล้วเราก็เปิดไฟครับ อ พอน้ำมันร้อน ได้ที่เราก็ใส่ไก่เข้าไปครับ เราจะใส่ทีเดียวก็ได้ครับหรือว่าเราจะทยอยใส่ทีละชิ้นก็ได้นะครับเพื่อความ ป้องกันการติดกันนะครับอาจจะ แป้งจะติดกันนะครับ ไฟผมใช้ไฟ ปานกลางไปหาไฟอ่อนครับหรือไฟเบานะครับ ถ้าใช้ไฟแรงอ่ะอาจจะทำให้แป้งที่เคลือบกับเนื้อไก่อ่ะไหม้ก่อนนะครับ ก็ใช้ไฟอ่อน ใช้ไฟกลางไปหาอ่อนนะครับ ในขณะที่เราทอดไก่ครับเราอย่าเพิ่งไปคนมันนะครับเราตั้งทิ้งไว้ก่อนเพื่อให้ แป้งที่เคลือบกับเนื้อไก่นั้น แข็งตัวก่อนครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่แป้งทอดให้แข็งตัวเนาะไก่ ได้ที่ครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับตัดไปข้างหน้าเลยนะครับ เนี่ย ไก่เราก็แข็งตัวพอดีครับทำการคน แล้วก็ ชิ้นไหนที่ไม่โดนน้ำมันก็ทำการพลิกหรือ กดให้น้ำมันท่วมนะครับ เราต้องทำแรงทำเบาๆนะครับแล้วก็เวลาทอดถ้าเกิดว่าไก่แข็งตัวแล้วก็ค่อยๆคนนะครับ เราคนไปเรื่อยๆนะครับ มันเช็คดูว่าติดก้นกระทะหรือเปล่า อันไหนไม่โดนน้ำมันก็พลิก ให้จมน้ำมันด้านไหนไม่โดนน้ำมันก็กลับให้โดนน้ำมันนะครับทำให้ไก่มันสุกทั่วถึง ครับ เวลาทอดไก่กะปิทอดไก่ทอดกะปิเนี่ยเราต้องหมั่นคนเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้สีไก่นั้นทั่วถึงสีเหลืองทั่วทุกชิ้นนะครับ ทำให้สีสัน สวยงามน่าทานนะครับ ย้ำนะครับเวลาทอดไก่ครับ ก็ ใช้ไฟไฟกลางครับไปหาไฟไฟอ่อนนะครับหาไฟเบานะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงครับก็จะทำให้ หนังไก่หรือไอ้เครื่องปรุงกะปิแป้งอันนี้มันจะไหม้ก่อนนะครับ อาจจะไหม้ก่อนสุกก็ได้นะครับแล้วก็ย้ำครับว่า คนบ่อยๆครับ มันคนบ่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสีสันสวยงามครับ วิธีการและขั้นตอนนะครับก็ผมว่าไม่ยากนะง่ายๆนะครับทำทานในครอบครัวก็ได้หรือจะทำทานแบบ สังสรรค์ ในกลุ่มหมู่เพื่อนก็ได้นะครับ ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับ ก็ อร่อยดีนะครับ ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้นะครับวิธีการก็ตามคลิปนี้เลยครับ สัดส่วนผมก็ แปะไว้ในคลิปเลยนะครับ ตามขั้นตอนนะครับตามช็อตตามช็อตนะครับ สีสันน่าทานมากครับใกล้ได้แล้วสักพักหนึ่งครับ ผมทิ้งให้สีมันสวยกว่านี้ก่อนให้มันสีเหลืองกว่านี้นิดนึง แล้วค่อยตักขึ้นนะครับ โอเคครับ ไก่ได้ที่เลยครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับไก่ลอยแล้วก็สีสันน่าทานมากครับก็ ทำการตักขึ้นเลยครับ เพราะว่าไก่ได้แล้ว เราตักขึ้นเพื่อทำการสะเด็ดน้ำมันนะครับ แล้วตักไก่ก็ตักในขณะที่น้ำมันยังร้อนอยู่นะครับ น้ำมันจะไม่อม ไก่จะไม่อมน้ำมันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไก่ทอดกะปินะครับ ครับ หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามของคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ลองทำดูอร่อยดีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ